สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาดามเม้าท์มาตามสัญญาที่ให้ไว้ก็คือ การสอนทำดอกกุหลาบจากกระดาษนั่นเองนะคะแต่ว่าเราจะเริ่มจากการฝึกทำดอกกุหลาบแบบดอกเล็กไปก่อนแล้วก็ค่อยไปดอกขนาดกลางแล้วก็ค่อยไปดอกขนาดใหญ่นะคะก็คือไปเป็น step step ไปเธอมาดูอุปกรณ์ก่อนเลยนะคะว่าใช้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือต้องมีตัวนี้ค่ะปืนกาวนะคะปืนกาวกาวร้อนนี่เองแท่งกาวนะคะ คัตเตอร์ คัตเตอร์และก็กรรไกร นะคะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือกระดาษมาดามเม้าท์ใช้กระดาษเรนาซองแบบหยาบสองร้อยกรัมนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้สามารถหากระดาษร้อยปอนด์ที่เขาไว้สเก็ตภาพอันนั้นก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะได้ความหนาของตัวกระดาษและสามารถดัดดอกแบบนี้ได้นะคะเตรียมอุปกรณ์กันแล้วต่อมาเราจะมารู้จากองค์ประกอบของกุหลาบกันก่อนกุหลาบตัวนี้เนี่ยมาดามเม้าท์ใช้หนึ่งดอกใช้กระดาษหนึ่งแผ่นนะจ๊ะหนึ่งดอกใช้กระดาษหนึ่งแผ่นมีสี่ชั้นด้วยกันประกอบด้วยชั้นแรกก็คือใจดอกนะจ๊ะแล้วก็ชั้นที่สอง สามแล้วก็ชั้นสี่ชั้นนอกสุด ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดกระดาษแต่ละชั้นกันเลยว่าจะเป็นยังไงค่ะ อย่างที่มาดามเม้าท์บอกตะกี้นี้ก็คือหนึ่งแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยมาดามเม้าท์ใช้สำหรับหนึ่งดอกนะคะโดยที่กระดาษหนึ่งแผ่นนี้เราต้องตัดให้ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่ชิ้นนะคะก็คือชิ้นนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นี้นะจ๊ะ ทีนี้พอเราได้กระดาษสี่ใบมาแล้วเนี่ยมาดามเม้าท์จะเริ่ม สาธิตวิธีการตัดใจดอกก่อนนะเพราะว่าเราต้องใช้ใจของดอกกุหลาบตัวนี้มาวัดความสูงของชั้นที่สอง สาม สี่นั่นเอง เริ่มด้วยการพับนะคะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ ตูดของกรรไกรเนี่ยเป็นตัวขูดนะเพราะว่าถ้าใช้มือลูดตลอดเวลานี่ทำสักร้อยดอกมือ ของ มือของเราจะบางได้นะจ๊ะ บางแบบว่าบีบปลายนิ้วมือนี่เลือดซิบเลยนะ อ่ะเห็นไหมคะ เราก็จะได้ตัวสามเหลี่ยมมาแล้วทีนี้ เราก็จะกำหนดอ่ะ กำหนดให้ความสูงประมาณนี้ นะ แล้วก็ ต้องต้องต้องเว้นตรงช่วงก้นมันนะเอาไว้ให้เป็นตัวประกอบ แบบนี้ด้วยนะคะ เราก็มาตัดกันเลย นะคะวิธีการตัดก็คือเริ่มจาก ตัวนี้ขึ้นมา ถ้าเราคลี่ออกมาแล้วมันจะได้เป็นอย่างนี้ นะคะนี่คือใจดอกของมัน ที่การประกอบใจดอกก็คือกำหนดอาณาเขตฐานจะเห็นว่ามันจะมี มันจะมีรอยปรุอย่างเงี้ย เราก็กำหนดทั้งสี่ด้านเพื่อให้ฐานคือเพื่อให้ฐานมันเนี่ย ตรงที่สุดอะเพราะว่า อันแรกเนี่ยสำคัญนะไม่งั้นดอกกุหลาบจะเอียงนะคะ จากนั้นดัดนะคะดัดเล็กน้อย ตัดสักสองกลีบก่อนก็ได้นะคะเพื่อที่จะเวลาเราประกอบกันเนี่ยมันจะได้ประกบกันได้สนิทแล้วก็เราจะรู้ทิศทางของมันด้วยนะ วิธีการประกบก็คือ ทำให้มันเป็นตัวรูปเลขแปดอย่างเงี้ยตัว S ไขว้นะคะ แล้ว บีบมันเข้าหากัน วิธีการบีบก็คือ บีบให้บีบยังไงก็ได้ให้มันให้ฐานตรงเนี้ยไม่ลอยอ่ะเออถ้าฐานไม่ลอยเนี่ยแสดงว่าไม่เบี้ยวนะคะ จากนั้นพอเราได้ระยะแล้วปุ๊บเราก็ติดกาวค่ะ ทั้งสองข้างนะจ๊ะ โดยที่มือเนี่ยต้องกด เอาไว้ไม่ให้ฐานลอยนะจ๊ะ กดยังไงก็ได้ไม่ให้ฐานลอย และ ที่สำคัญคือไม่ให้กระดาษหักอ่ะ สองกลีบมาแล้วนะคะใจดอกหนึ่งมาแล้วเราก็จะเริ่มอีกสองข้างต่อมาเลยนะ แล้วก็ ขึ้นดอกอันที่สองนะคะ ติดกาว อย่างนี้นะคะเราก็จะได้ขั้นที่สองมาแล้ว เดี๋ยวดูแนวนี้เห็นไหม เออ อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งเราก็ทำให้มันแบบว่า ห่างออกมาคือระยะห่างตรงนี้ไม่ต้องเท่ากันก็ได้ค่อยๆไล่ระดับออกมานะคะ เราก็ลอง ใส่ดูใส่แล้วโอเคไหมถ้าโอเคอ่ะอย่างเงี้ยมาดามโอเคละ มาดามมันก็ติดกาวนะคะ ทีนี้เราก็ได้ใจดอกมาแล้วนะคะ สาเหตุที่ให้ขึ้นใจดอกก่อนเพราะว่ามาดามมาต้องใช้ไอเนี่ยในการวัดความสูงของกลีบของชั้นที่สอง สาม สี่นะคะมาดูเลยชั้นที่สองให้พับโดยการพับครึ่ง แบบนี้ แล้วก็พับกลางนะคะ เนี่ยชั้นที่สอง สาม สี่ จะใช้วิธีพับแบบเดียวกันคือแบบนี้ อ่ะเสร็จแล้วชั้นที่ สอง สาม สี่นะจ๊ะวิธีการ ตัดชั้นทั้งสามชั้นนี้เริ่มด้วยอ่ะมันอันนี้จะเป็นชั้นที่สองนะ Madammouth ก็จะวัด โดยใช้ใจดอกเนี่ย ทาบก่อน ให้มันมีตัวฐานนะจ๊ะ ให้มีตัวฐาน สักประมาณนี้ จากนั้นมาดูความสูงนะจ๊ะความสูงก็คือจะให้มันค่อยๆสูงขึ้นจาก กลีบ เก่าเนี่ยประมาณหนึ่งเซน หนึ่งเซนนะคะ วันนี้นะ Madammouth ก็จะ ตัดค่ะ วิธีการตัดเห็นไหมอย่างเงี้ย จับเป็นสามเหลี่ยม ตัดค่ะ ที่ต้องตัดแบบนี้คือมันจะได้ความสูงไงเธอเราก็จะแบบประมาณความสูงได้ใช่ไหม อ่ะสังเกตได้ว่าชั้นที่สอง สามและสี่นะคะสอง สามและสี่น่ะความสูงมันจะต่างกันเห็นป่ะก็คือใช้ตัวใจดอกตะเกียทาบมาชั้นที่สองสูงจากใจดอกประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนนะคะอันนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนกว่าๆหนึ่งเซนกว่าๆขึ้นมาเหมือนกันสองชั้นที่สามและชั้นที่สี่ นะคะ ได้มาสามชั้นนะคะวิธีการตัดก็คือ อันนี้เก็บก่อน วิธีการตัดก็คือตัดจากตัว mark ที่เรา mark เอาไว้เห็นไหมมันจะมี mark ฐานเอาไว้ เราก็ตัดเลย จัดให้ได้ความกว้างที่สุดของมันอะ โอเคนี่คือชั้นที่สอง สาม สี่ที่ Madammouth ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคือความสูงก็จะต่างกันใช่ปะแล้วก็ ตัวกลีบเนี่ยตัวกลีบแต่ละอันหยักแต่ละหยักของมันเนี่ยเราก็เราก็สังเกตดูว่าเฮ้ยกุหลาบจริงมันมันหยักแบบไหนประมาณไหนนะจ๊ะส่วน Madammouth เองเนี่ยคือชั้นกลีบชั้นที่สองกับชั้นที่สามเนี่ยก็จะตัด เหมือนเหมือนกันนะจ๊ะแต่ชั้นที่สี่เนี่ยจะตัดให้เป็นให้มีหยักเหมือนรูปหัวใจนิดนึงตรงนี้ แค่นั้นเองนะจ๊ะโอเคได้กระดาษแล้วเรามาประกอบกันเลย เราก็จะมาประกอบชั้นที่สองกันเลยนะจ๊ะด้วยการ ยิงกาวร้อนไปที่ฐานของใจ ของดอกกุหลาบนะคะ ยิงกาวร้อนไปที่ใจ เผื่อใครบางคนจะผ่านเข้ามาเราก็จะติดใจค่ะ <laughs> อ่ะไม่ใช่เหรอ <laughs> อ่ะนี่เสร็จแล้วนะคะติดให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางอย่างเงี้ย จากนั้นเราก็จะเริ่ม ประกอบค่ะ ตรงนี้ต้องหาองศาเอาอะ วิธีการ ที่มาดามเม้าท์แนะนำก็คือฝึกค่ะ <laughs> ฝึกยังไงฝึกโดยการสังเกตดอกไม้จริงนั่นเองนะคะ ชั้นที่สองนะจะเป็นชั้นที่เราเป็นชั้นที่สำคัญที่สุดนะมาดามเม้าท์สำหรับส่วนตัวมาดามเม้าท์คือเป็นชั้นที่มันจะทำให้ดอกไม้ฟูหรือแฟบเนี่ยมันอยู่ตรงชั้นนี้เลย เทคนิคของมันก็คือถ้าใครสังเกตเห็นจะเห็นว่ามาดามเม้าท์ใส่กาว ต่ำข้างหนึ่งแล้วก็สูงข้างหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้มันดูแบบว่ากลีบมันซ้อนๆกัน แล้วก็ค่อยๆบานออกมาเหมือนกุหลาบจริงนั่นเองนะคะเพราะถ้าเกิดว่ามาดามเม้าท์เคยทำแบบว่า ติดเท่ากันในองศาที่เท่ากันอะมันจะทำให้ดอกกุหลาบดูแบบ ดูดูเหมือนดอกไม้ประดิษฐ์อะดูมัน ไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็ดูแฟบ ด้วยนะคะ นี่มีรักกันจริงไม่บอกกันเนี่ย <laughs> แต่แดง ชั้นสองเสร็จแล้วเห็นไหม ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้กุหลาบแบบตุมๆไปแซมในช่อหรือไปแซมบนบน backdrop อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเวลาจัดงานอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถหยุดอยู่แค่นี้ก็ได้นะคะก็ไม่ต้องดัดตรงนี้ให้มันหุบๆไว้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้กุหลาบที่มันแบบเฮ้ยดูเบ่งบาน มากๆหน่อยเราก็เราก็จะมาใส่ชั้นที่สามและชั้นที่สี่กันนะจ๊ะแต่เออเมื่อกี้นี้ ที่สังเกตดูถ้าเกิดใครสังเกตจะสังเกตว่ามาดามเม้าท์เวลาขึ้นกลีบนะคะบางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยต้องขึ้นแบบคู่กันอย่างนี้หรือว่าขึ้นแบบเรียงหนึ่ง สอง สามอย่างนี้เขาบอกว่านี้ไม่มีอะไรตายตัวค่ะตัวเธอเพราะว่า มันเหมือนกับมันเป็นจินตนาการของเราอะจ้ะมาเริ่มกับ ชั้นที่สามต่อไปเลยนะคะ มาแล้วชั้นที่สาม เห็นไหมโอเค แล้วก็เอาชั้นที่สองเนี่ยมาลองทาบดู การการลงเนี่ยบางทีก็จะแบบให้ตรงเหลี่ยมเนี่ยลงล็อกตัวนี้ หรือบางคนก็อาจจะแบบให้มันขยื่นไปหน่อยนึงก็ได้ ปัจจัยมันอยู่ที่ถ้าเกิดว่าเราเราลองแล้วเนี่ย ตรงไหนมันสวยมันดีอ่ะก็จัดไปเลยค่ะคุณอ่ะอย่างเงี้ยมาดามเม้าท์ลองละ เออมันลงล็อกดีกว่าว่ะก็เอาลงล็อกแบบนี้ นะคะ ตรึงค่ะ แล้วจากนั้นเราก็เริ่มขึ้นกลีบดอกกันได้เลยนะจ๊ะมา เสร็จแล้วชั้นที่สาม หนึ่งสองสามเห็นปะมันจะแบบว่าจะดูเหมือนกับว่า ดอกมัน ค่อยๆกลีบมันค่อยๆแบบบานออกมาอย่างนี้นะจ๊ะหลายๆคนจะเห็นว่าเฮ้ยเมื่อกี้นี้มาดามเม้าท์ทำอยู่อย่างหนึ่งทุกกลีบเลยก็คือการดัดโคนตรงนี้นะคะสาเหตุที่ต้องดัดโคนตรงนี้ก่อนคือมันจะทำให้กระดาษเนี่ยเด้งขึ้นแล้วก็พอเอามาประกอบเนี่ยเราจะเห็นองศาของการติดกาวได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะวิธีการคือจับสองข้างจับ โคนกลีบสองข้างบีบเข้าหากันแต่อย่าให้หัก นะคะมันก็จะทำให้กระดาษเด้งขึ้นแล้วนะคะ มากลีบสุดท้ายแล้วเอ้ยชั้นสุดท้ายแล้วเห็นปะล่ะมันไม่ได้ยากเลยแต่มันต้องใจเย็นแล้วก็อาศัยการสังเกตเท่านั้นเอง ต่อกันเลยจ้ะมาเลยมาเริ่มชั้นที่สี่กันเลยนะจ๊ะชั้นที่สี่เนี่ยมาดามเม้าท์จะทำจะวางฐานให้ตัว ตัวตัวเนี้ยตัวเหลี่ยมของของมันนะคะไม่ตรงกับตัวบล็อกนี้แต่จะมาอยู่ตรงกลางหรือเฉียงเฉียงหน่อย นะคะอันนี้ก็เวลาทุกๆคนขึ้นกลีบเนี่ยก็อาจจะต้องลองดูด้วยด้วยตัวเองอะ ว่ามันได้องศาไหมอย่างนี้ อ่ะอย่างนี้มาดามมาว่าโอเคนะมันก็จะติด เป็นไงเป็นไงเป็นไง กุหลาบดอกเล็กของมาดามเม้าท์หวังว่าจะชอบกันนะทุกคนแล้วก็หวังว่าเฮ้ยมันจะมันจะดูเข้าใจง่ายอ่ะมันจะทำตามได้โดยที่แบบว่าไม่ยากจนเกินไปเออแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าในวันวาเลนไทน์นี้นะ ผู้หญิงคนไหนที่แบบว่าจะทำขึ้นช่อไปให้แบบ คนที่เคารพคนที่รักอะไรอย่างเงี้ยเจ้านงเจ้านายหรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือผู้ชายที่จะทำให้แฟน จะมีไหมวะ <laughs> หรือผู้ชายที่จะทำให้แฟนก็สามารถเอามาใส่ช่อแบบนี้ได้เห็นบ้าเธอ งามงดหมดจดไหมล่ะ <laughs> อันนี้ก็แบบว่าผู้ชายทำให้เหมือนกันนะ แต่ว่าแบบเฮ้ย อันนี้แบบว่ากุหลาบสีทองว่ะ <laughs> เออก็อาจจะแบบว่าเฮ้ย ได้เราก็จะได้แบบว่า ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองอะไรอย่างงี้นะฉันเป็นผู้หญิงคิดบวกคิดบวก <laughs> อย่างนี้นะคะอ่ะก็หวังว่าจะชอบกันนะทุกคนค่ะแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ขอคลิปเข้ามาว่าอยากจะเอาไปทำในงานแต่งงานหรืออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาต่อกันกับกุหลาบขนาดกลางก็จะใหญ่เข้าขึ้นมาประมาณหัวมาดามเม้าท์ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามอยากจะถามเพิ่มเติมคือแบบดูแล้วไม่เคลียร์ไม่ clear cut อะอยากจะถามก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับมาดามเม้าท์ inbox คำถามเข้ามาได้ที่ facebook dot com slash beauty mouthsy นะคะ inbox มาถามได้เลย อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ตอบแน่นอน หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด คลิปการทำดอกกุหลาบดอกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ subscribe ได้ที่ youtube dot com slash beauty mouthsy ข้างล่างนี้ได้เลยเหมือนกันนะ ก็จะได้แบบไม่พลาดวิดีโอของมาดามเม้าท์นะคะ วันนี้มาดามเม้าท์ขอลาไปก่อน หวังว่าจะสนุกกันนะ เดี๋ยวกลับมาพบกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ สวยอะผู้หญิงสวยต้องคู่กับดอกไม้เปล่าวะ <laughs> แต่ไม่ใช่สีทอง โอเคปะ <laughs> ใช่ดอกไม้อะ <laughs>